ดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเลยจ้ะเด้อ โอ้ย ว่าสิมาปลูกต้นสะตอเพาะเอาไว้อยู่บ้านแหละ ฝนผัดตกพี่น้องเอ้ย <laughs> เพาะสะตอไว้ประมาณสามสิบกว่าต้น บ่ทันได้ใหญ่ดีดอกจ้ะพี่น้อง แต่ว่าต้องฟ้าวออกมาปลูก เพราะว่าหมาอยู่ข้างบ้านมันมักมากัด ก็เลยฟ้าวตัดสินใจเอามาปลูกก่อนสิบ่ได้ปลูกจักต้น มื้อนี้ก็ปลูกไปแล้ว เอ่อ ห้าหกต้น ฝนผัดนำลงมาก่อนซะ ก็เลยได้หลบมาอยู่กระท่อมน้อยเพิ่นนี่ <laughs> ตอนนี้หยุดแล้วจะสิไปปลูกไม้ก่อนเสียวไปไว้ทั้งป่าสาดพู้นล่ะ ปลูกไว้แกมป่าแกมดงไปละพี่น้อง ภาคอีสานจักว่าสิได้กินบ่จ้ะ เพราะว่าเห็นอยู่ในบ้านเพิ่นปลูกไว้สองสามต้นเนาะ แต่ละหลัง มันต้นใหญ่ซื่อๆแต่ว่ามันบ่มีหน่วยแหมจ้ะ บ่รู้ว่ามันเป็นนำหยัง มันเป็นนำอากาศทางใด แต่ว่า แต่ว่าปลูกติดง่ายๆเด้ โอ้ยรอด <coughs> โอ้ย <coughs> ปลูกติดง่ายขึ้นง่าย อันต้นยางนาปลูกไว้นี่กะ โอ้ยแล้งทิ้งช่วงคักหลาย ใบไม้ห้านั่งต้นกะ ตายพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งนี่ <laughs> สิรอดให้บ่นี่ ส่วนมากเป็นจั่งซี้จ้ะนี่ เหลือใบต่อปออยู่มันเป็นนำเอาต้นน้อยมาปลูกหรือจั่งใด บางคนก็ว่าเอาต้นน้อยมาปลูกก็ดีติดง่าย บางคนก็ว่าเอาต้นใหญ่มาปลูกก็ดี บ่ตายพะนะ แต่ว่าของแววผัดเอาต้นน้อยมาปลูก ฝนผัดทิ้งช่วง เฮ็ดอิหยังก็บ่รอด เฮ็ดอิหยังก็บ่รอดเนาะ <laughs> เฮ็ดอิหยังก็บ่สมบูรณ์จักอย่าง ใส่ไปใส่เบิดปลูกไว้อะ ตายดับนอดับแนวเบิดแล้วติ นี่จ้ะต้นสะตอ นี่มีแต่ต้นประมาณนี้จ้ะ ปลูกไปแล้วหกต้น เหลืออยู่อีกหกต้น สิเอาไปทั้งป่าซาดพุ่นจัก เอ่อ สี่ต้น อีกสองต้นเดี๋ยวสิให้หลานไปปลูกไว้เถียงนาน่ะ มันไปปลูกกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้สั้นๆส่ำนี้ล่ะจ้า ข้างหน้านี่ที่เห็นอยู่นี่จ้ะนี่คือนาเด้อจ้ะ ปลูกข้าวเด้นั่น มีแต่หญ้าย้อนแล้งข้างหลายจักสิได้กินบ่ โอ้ย หาบ่ได้กินข้าวปีนี้จั่งสิมีเงินซื้อข้าวกินพี่น้องมาแล้งคักแท้ สิไปเฮ็ดอิหยังจั่งสิได้จั่งสิได้พอได้เงินซื้อข้าวหะเนี่ย โอ้ยเนาะ